สวัสดีครับผมวาวานะครับ อยู่กับ Seven to Seven to Die นะ <laughs> 7 Day to Die นะครับ Alpha 5 นะครับ เดี๋ยวนี้จะมาเล่นโหมดอื่นดู นอกจาก Survivor นะ แต่ว่าโหมดอื่นมันเหมาะสำหรับการ เล่นกับเพื่อนหลายๆคนมากกว่านะครับ ไล่ยิงกันไล่ฆ่ากันอะไรเงี้ย เอามาเล่นโหมดอันนี้นะครับ โหมดโหด นะครับ ก็ เพิ่งเห็นว่าเขามีคำอธิบายด้วยนะ อย่างวาวาเนี่ย 7 Day to Die เทพอยู่แล้วก็หน้าไปเลย ป้าย เอ้ยตั้งเวลาเกินไปหน่อย 7 วัน ดื่มชาครับ มันคือเสียงเครื่องบิน เป็นสะพายเบื้องต้นนะครับ หวังว่าคงไม่ติดต้นไม้นะ อันนี้อาหาร อ้าว ทำไมอย่างนั้นน่ะ อ๋อ กด E ย้ำๆแล้วมันแตกเลย แตกเร็วเกิน ไปติดเกมอะไรมาเนี่ย กด E ย้ำๆเนี่ย ทางขวาก่อนดีกว่า อ๋อ เห็นแล้ว ของกินนะครับ ยังไม่มีอาวุธ น่าจะเป็นอาวุธกับ พวก ทูลแล้วแหละ พวก อุปกรณ์ โอ้ ได้ กล่องนู้นน่าจะเป็นอาวุธใช่ไหม กล่องนี้น่าจะเป็นอาหารนะครับ ก็ถ้าเล่นหลายคนก็คงมาแย่งกันมันเดียเนาะ เต็มเต็ม ขึ้น ดูในแมปแล้วนะครับตอนนี้ เราต้องหาบ้านอยู่หนึ่งหลังแล้วแหละ อันนี้ดีไหม ต้องมีทางขึ้นทางเดียวนะครับ โอเคได้แหละ ได้นะ ไม่มี pickaxe หรอ มีนะครับ 3 โมง ถึงไหมถึงไหมถึงไหม อือหือมันพังนะจ๊ะ อันนี้ Destroy Stone Destroy Stone เอามาคราฟได้เป็น stone นี่ใช่ไหม เป็น Cobblestone นะครับ เสียงคน มีคนเข้ามาเหรอ แต่เราก็ไม่ได้ว่าปลอดภัยนะครับ เพราะว่า เราปลอดภัยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทุ่มหนึ่งแล้ว อุ้ย อยู่แถวนี้ น่าจะดีกว่า โอ้ได้เลื่อยด้วยนะครับได้อุกเกอร์ด้วย ยังไม่มีนี่ใช่ไหม ไอ ถ้าตกนี่เครียดเลยนะ โอเคกลางค่ำกลางคืนเรียบร้อยแล้วนะครับอ้อเจอ เอาไม่มีอ่ะ ผม เอาได้อันเดียวเองแล้วอันอื่นไปไหนหมด โอ้อยู่มืดๆนะเอ้ยเหี้ยมาแล้วไง โอ้ย ตกใจไป โอ้ย มาธรรมดาก็ได้ก็บอกดีๆกันก็ได้ไม่ต้องแบบอะไรขนาดนี้มาแล้วนะ เลดี้อะไรเงี้ยก็จบแล้ว ไอ้อ้วน ถ้าเจอผีพ่นนี่อย่างเหี้ยเลยนะครับอย่างไม่ดีไม่ใช่อย่างเงี้ย เสียงนะฟุบฟุบฟุบแล้ว เสียงทุบแล้วนะครับ ยินกว้างดีกว่าเนาะ ไม่มีอุปกรณ์ส่องสว่างเลยนะครับ เราใช้ลูกซองสั้นเหรอเนี่ย ยิงไม่โดนเลยนะครับ อ๋อเลือกเล่นแบบย่างด้วย กว่าจะตาย เสียงหินแตกดังกริก เพิ่งเห็นนะครับ เอามาทำอะไร สว่างแล้วสว่างแล้ว 7 โมงแล้วนะครับ7 โมงแล้ว มันจะยังวิ่งอยู่ไหมเนี่ย ติดสิครับ โอเค วิ่งไปหา supply ก่อนนะครับ ต้องการ ยังมีอยู่เหรอ Hunter Rifle ปั๊ม shotgun อยากได้จริงๆนะเนี่ย เอามาทำ คบเพลิงหรืออะไรก็ได้ ดูแผนที่นะครับ ได้ไม่ต้องวิ่งมั่ว ทอช อยากได้พอดี อันนี้ก็ใช้ดีนะ แต่ ถ้าใน ขณะที่ซอมบี้วิ่งมาผมว่า มันไม่ผ่าน เพลิดเพลิน แต่จะไปยิงใครเนี่ย <laughs> เลื่อยไฟฟ้าและอุกเกอร์ผมมีแล้ว ผมไม่น่าจะเก็บแล้วนะ ความจริงก็มีของ เกินความจำเป็นเยอะเลย ผ้าพันแผลนี่คงไม่ใช้อะครับ เพราะถึงเวลานั้นก็คง ล่วงอะนะ คงไม่รอดอะ ผมต้องหาบ้านที่โอเคโอเคซะหน่อยแหละ บ้านหลังเดิมมันบ้านหลังไหนแล้ว <laughs> จะไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ เอาแล้ว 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 คืนนี้เราก็น่าจะรอดอีกคืนนะนะ อย่ากระตุกสิครับ จะได้มองเห็นกันสักทีหนึ่ง ทำอย่างอื่นด้วย ตกใจเนาะ ทำไมไม่มากันดีๆล่ะ คราวนี้เป็นทีของผู้หญิงนะครับ รู้ว่าอยากเห็นยิงกับไอ้นี่ใช่ไหม ถ้าผมดูคลิปผมก็คง พี่ได้แล้วพี่ทำไมพี่ไม่ยิงอ่ะ ผมยิงแล้วครับ ไหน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 อยู่ไหนกัน <laughs> แล้วมันจะ respawn ตรงไหนเนี่ยอยากรู้เนี่ย นั่น respawn ตรงนี้ด้วยก็ตายสิครับ ตีหนึ่งด้วย ไม่รอดนะครับถ้า respawn ตรงนี้ ของก็หายหมด กำลังนึกในใจ เอ๊ะ น่าโดนเหมือนกันนะเนี่ยเรา สรุปว่าโดนนะครับ เอาก่อน ทำให้ดูนะ ลองยิงตัวเองกันด้วย <laughs> นี่ครับ เข้าไปเล่นได้ ส่วนนี้ก็คือที่เคยทำให้ดูนะ เข้าไปดูก็ไม่มีอะไรหรอก กินชาก่อน อัลฟา 5ถูก อ๋อ คลิปนี้ครับ มีรอยศพคนตายด้วย คลิปต่อไป เอ้ย เทปต่อไป อันนี้น่าจะมีบ้านอยู่หรือเปล่า จะไม่ได้ เสียงผึ้งน้อยมาเลยนะครับ เวลายืนอยู่บ้านบนบ้านหลังเนี้ยนะครับ อย่าไปยืนบนนี้นะ เพราะว่า มันทุบพัง มันทุบพังล่วงตายเลยแหละ ซอมบี้เขาจะทุบหมด ทุบกำแพงทุบจนพังอะนะครับ ตอนแรกเดินไม่เห็นนะครับ พอยิงปุ๊บวิ่งมากันใหญ่ ก็ถ้าจะยืนก็ยืนข้างบนเถอะ ในตอนแรกนะ ถ้ายังไม่มีอะไรอะนะ เฮ้ยน้องหมู น้องหมู เดี๋ยวรอเช้า เดี๋ยวลงไป ยิงน้องหมูให้ดูนะครับ มาแล้ว มาแล้ว จะลงไปไงเนี่ย ลงไปจะรอดไหมเนี่ย โดนไหมเลย ตาย <laughs> ตายนะครับ อย่าโดดลงมา อ้าว ไม่มีอะไร ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ เสียงหมาวิ่งเอ้ยหมาเดิน เราโดนด้วยนะเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเราถึงโดนนะ ไปเก็บของเดิมนี่แหละ เดี๋ยวลองเล็งนู้น เฉียดนิดนึงก็โดน อะไรเนี่ย แต่ Seven Days to Die ไม่ใช่เคาน์เตอร์นะครับดังนั้นการยิงปืนเนี่ย ถ้าจะบอกว่ามันยังไม่โอเค ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะสิ่งที่ Seven Days to Die มีก็คือ เป็นเกมซอมบี้ที่ craft ของได้ ไม่ตายด้วย <laughs> อือหือ แบนน้องหมู น้องหมูยังวิ่งหนีเหมือนเดิมนะครับ อือหือยิงทีเดียวไม่ตายนะครับ <laughs> ยิงป่วยป่วย ยิงได้ป่วยมาก เซิร์ช มีเนื้อหมูแล้วนะครับ กินเนื้อดิบได้ไหม กินได้นะครับ กินได้ เพิ่มเลือดนิดนึงด้วย อันนี้เป็นสไปเดอร์นะ เคยบอกไปแล้วนะครับว่าตอนนี้ยิงเนี่ย ยิงบล็อก อ้าว ทำไมยิงบังอยู่ หมาไล่กวางอยู่นะครับ หมา เราต้องช่วยน้องกวาง เรียบร้อยนะครับ เราได้ช่วยน้องกวางเรียบร้อยแล้ว เราช่วยไปสู่สุคตินะครับ อ๋อ มันคือกวาง นี่มีกระดูกด้วย รู้สึกจะใช้มีดมั้ง คราฟกระดูกเนี่ย อ๋อ ใช้ไม่ต้องนะครับ ใช้อย่างนี้เลย โอ้ มี ไอ้นี่แล้วนะครับ มี ตัวเขาดาว ซึ่งอันนี้ก็เอาไว้แทง เคยแทงให้ดูเลยใช่ไหม แทงแรงเหมือนกัน เฮ้อ วิ่งเข้ามาแล้วจ้วง โอ้โห ไม่โดน วิ่งเข้ามาแล้วจ้วง ก็เพลินดีเหมือนกัน โอเค ออกละ แล้วสาระ <laughs> หาสาระไม่ได้จริงเลยนะครับ ผมว่านะ ไม่รู้ เห็นน้องเขาอยากดู 7 Day ก็เลยมาทำ โหมดนั้นให้ดูนะครับ ก็ ผมว่ามันเป็นเกมที่ ยิงปืนกันไม่มันอ่ะ <laughs> แต่ว่า เล่นกับเพื่อนก็สนุกดี ถ้าจะเล่นนะครับ ส่วนตัวก็เคยเล่นกับน้องๆในเฟซนะครับ ทีหนึ่งสองที ก็ ช่วยๆกันสร้างบ้าน ยิงซอมบี้ กลางคืนก็มาวิ่งหนีซอมบี้ ซึ่งก็ตายกันตลอด โอเค ไปแล้ว วาวา ผมวาวา ไม่ใช่วาวา ไปแล้วผมวาวา หวังว่าทุกคนคงมีความสุขกับการดูคลิปนะครับ ผมมีความสุขทุกครั้งที่ทุกคนเข้ามาดูนะครับ ไปแล้ว เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ